โอ
ว้า
้
สวยมากพี่น้อง สวยมากเพิ่นสิออกแบบห่างๆกันเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ เพิ่นบ่ค่อยออกเป็นหมู่ใหญ่นะพี่ฟิล์ม
แม่นครับเพิ่นออกกัน
ออกห่างๆมาเบิ่งมาเบิ่ง
ป๊าด
หมานข้างทาง
ข้างทางอีกแล้วครับ
ให้พี่น้องน้องอิ๋วบอกคำเดียวเลยข้างทางพุ่นพี่ฟิล์มขาวๆข้างในพุ่น
ป๊า
แม่นหมดเลย
ด
สวยมากข้างทาง ทุกหมู่เลย ดอกงามเท่
ขึ้นเป็นแถวเลยเนาะ มีแววหมานข้างถนนหลายหลายรอบแล้วครับนี่
วาสนากับข้างถนน
<laughs>
มีวาสนากับข้างถนน ป๊าด เต็ม10ให้เท่าไหร่สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้า พี่น้องเปิดคลิปกลางถนนเลยเบิ่งดูนี่ มาเจอเห็ดปวกข้างถนนอีกแล้ว
น้องอิ๋วตาดีขนาดครับ
มาเบิ่งมาเบิ่ง มันอีหยังหมานแต่ข้างถนนเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ
ดอกบักงามเนาะ
งามมา
โอ้
ก สวยคักเลยพี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งใกล้ๆ
สวยมาก อ๋อกำลังขึ้น
โอ้ยงามขนาดเลย ดอกพอดีงามเลยนะ ดอกขาก็เริ่มขึ้นจ้ะเห็นด้วยนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่จ้ะนี่ อยู่ข้างถนนเลยเดี๋ยวน้องอิ๋วต้องหาหมู่เพื่อนๆจ้ะไม่รู้ว่าเพื่อนสายไปทางไหน มา จิ้มเลย ขายาวๆ มาเลาะเบิ่งกันพี่น้องเห็นเพื่อนไปเลาะกันเนาะพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
วันนี้บ่รู้ว่าออกหน่อยออกหลายปานใดจ้ะ อยู่ก็มาเลาะเบิ่ง
เห็นแต่เพิ่นถือตะกร้าไปเนาะ
หมานอีหลี แม่น นี่จ้ะว้ายพี่ฟิล์มดูนี่ ยังบ่ทันได้โผล่ดินนี่
กำลังขึ้น
อุ้ย ดอกเห็ดยังบ่ทันได้โผล่ดิน นี่ ออกชุดใหม่แน่ๆเลย ลักลอยอีหลี
แสดงว่ามันเพิ่นสิออกอีกเนาะ
จ้า เห็ดปวกลักลอยออกอันนี้พี่น้องบ่ฮู้เมื่อเลย แต่ยังดีนะนี่ มาเลาะเบิ่งนี่จ้ะ ออกอีหลี เดี๋ยวสิหาหมู่เพิ่มอยู่ นี่จ้ะป๊าดขาดอกนี่สะออน นี่จ้ะ งามงาม เจอเพื่อนเพื่อนแล้วจ้ะพ่อพี่น้อง อย่าปากดังอยู่ข้างถนน นี่เจอหมู่แล้ว
เอาเด้อเพิ่นสิมาแย่งเด้อ
หลายหลายพี่ฟิล์มเต็มเลยนี่เห็นไหม ป๊าดพี่ นี่จ้ะ ลุยเลย โอ้ยขาเนาะ ดอกพอดีงามเลยนี่ สิบานแล้วนี่ มันถึกฝนนี่จ้ะ ฝนตกเบิดคืนเลย นี่จ้ะ ดอกแล้วจนอยากบาน ปวกลักลอยอีหลี นี่จ้ะ เพิ่นบ่ค่อยออกเป็นหมู่ใหญ่นะพี่ฟิล์ม
แม่นครับเพิ่นออกกระจายกระจายกัน
ออกห่างๆกัน แต่ดอกสวยๆ นี่ ดูนี่ เฮ้ย
ขายาว
ขา ยาวบักคัก เบิ่งดีๆ อุ้ย หลุดออกมาเลย เห็นดอกนึง นี่ มีอีกก่อน
พออีกแล้ว
ถนนเลย เร็วๆๆ เฮ้ย มาเลย มาเลย ไปฟิล์มเบิ่งนี่นะ เบิ่ง เบิ่ง ยับมาใกล้ๆ ยับมาใกล้ๆ
โอ้
สวยมากพี่น้อง อยู่ข้างถนนเลย เนี่ย เว้ย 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 สวยมาก เพิ่นสิออกแบบห่างๆ กันเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
อุ้ย กระจายเลย ดินอ่อนๆ ฝนตก นี่ ขาใหญ่มาก ออกข้างทาง นี่ดอกนี่ เนี่ย ไปแล้วบ่ นี่จ้ะ หมานแต่ข้างทางพี่น้อง จริงๆ นะมาฮอดสักพักนึงแล้วจ้ะ พากันย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
ครับ
บ่เจอจักหมู่เลยในป่า ว่าสิมาเจอแล้วว่าสิพากันเมือแบบนี้ มาเจอข้างทาง
แม่น น้องอิ๋วพ้อข้างทาง
<laughs> เจอแต่ข้างทางพี่น้อง คนพี่สังหมานข้างทาง
แม่น
ไปหาทางใดก็หมานแต่ข้างทาง แต่ว่าหันสิพาพี่น้องไปเลาะอีกดอนนึงอยู่ดอกจ้ะ ใกล้ๆ กัน ไป เห็ดออก <laughs> โอ้ ดอกเดียวอันนี้ <laughs> โอ้ย ดอกบักใหญ่เนาะ นี่จ้ะ แม่ติ๊กบ่ได้มานำพ่อพี่น้องจ๋า พ่อกับแม่บ่ได้มานำ ย้อนว่าหยัง ย้อนว่าบ่จักว่าสิออกหน่อยออกหลายส่ำใดหั้นนะ ก็เลยว่าน้องอิ๋วไปส่องเบิ่งดูว่าเห็ดออกแน่ ออกอีหลี <laughs> ก็เลยยังบ่ทันได้มาพ่อพี่น้องจ๋า ว่าถ้าเจอหลายกว่านี้ก็สิโทรตามกันอยู่ดอก อยู่ก็สิย่างเลาะอีก บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกหน่อยออกหลายส่ำใดหั้นนะเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
ถ้าเจอเพิ่มนี่สิโทรหาพ่อคินกับแม่ติ๊กมาเก็บนำอยู่ดอกจ้ะ ไปย่างเลาะเพิ่ม แม่พี่น้องจ๋า แยกกันย่างกับพี่ฟิล์ม น้องอิ๋วย่างมาเจอนี่ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบบ่พี่น้อง ดอกใหญ่ปานนี้นะ ป๊าด แต่ว่าออกสองดอก ดอกงามงาม ขาบักใหญ่เลยจ้ะ ย่างคนละทาง มาเจอกันแล้ว เป็นไดแน่
จ๊ะเอ๋
เจอนะ
มีดอกเดียวนะ เจอดอกเดียวครับ
หมานดอกเดียวอีกแล้วบ่
ดอกปู
ใช่ โอ้ย งามขนาดเลย เอามีดจิ้มเอา
เลย
มีคนมาหานำแล้วคุณ มีเพื่อนเหรอคะ เห็ดออก บ่รู้ว่าขี้เก่าเพิ่นแน่เนาะพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
จ้า ออกดอกเดียวนี่ เจอดอกเดียว
ให้คนหมานก็มองนำได้ไหม ยังบ่เห็นจักดอก
ยังบ่ทันได้หมานเลย
เลาะเลยเด้อ ข่อยบ่เปลี่ยนเด้
จ้ะ
เลาะโลด
โอ้ เออ เลาะโลด
บ่เปลี่ยน
แม่ เลาะโลด เลาะโลด เจอเทื่อละดอกแล้วเด้บัดนี้พี่ฟิล์ม สงสัยขี้เก่าเพิ่นแล้วจ้ะ
แม่นครับ
พี่ฟิล์มย่างเลาะมาเลยบ่ข้างบน
แม่น
บ่มีเลย
บ่เจอเลย คันพ้อก็พ้ออยู่ดอกเดียว ตะมีอะครับ
ใส่ตะกร้า เพิ่นมาหานำ เพิ่นก็ว่าเลาะโลด เพิ่นหาก็มาเมื่อกี้นี่
แม่นครับ
หมานไผหมานมัน แม่นอยู่ดอกจ้ะ ไป ย่างเลาะต่อ ออกอีกแล้วจ้า ดอกบานเนาะทางนี้
แม่นครับ
ออกก่อนหมู่บ่หรือแนวใด ไปพี่น้องจ้า ย่างมาพ้อดอกบาน ไปพี่ฟิล์ม ผู้ ไปพี่น้อง อิ๋วย่าง เห็นบานอยู่ทางพุ้นเต็มไปเลย ยืนย่างเข้าไปเบิ่ง โอ้ย บานหมดแล้ว สงสัยเพิ่นขี้เก่าเพิ่นได้นี่ทางนี้ เบิ่งฮอยเพิ่นเอานี่นะ เอาบ่หมด ไป เข้าไป เข้าไป เอาบ่หมด อุ้ย พี่ฟิล์ม มีดอกจูมพร้อม
แม่น
ป่งใหม่พร้อมพี่น้อง ป่งไวๆ บานไวๆ พร้อม เห็ดชนิดนี้ ติดฮากไม้เนาะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่ฟิล์ม เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เคลียร์เบิ่งบัดนี้ นี่ โอ้ ค่อยๆ ค่อยๆ ทางนี้อยากบานหมดเนาะ
แม่นครับ
ถืกฝนบัดนี้ก็เลยเปื่อยนำจ้ะ
โอ้ ขายาวอยู่
แม่น ไป โอ้ มุดเข้าไป แนมเห็นเลยเนาะ
นี่ดิ
ดอกจูมบ่
มันบาน
ที่ไหน
บานแล้วครับ
โอ้ โอ้ เปื่อยแล้วพี่ฟิล์มดอกนี้ บ่เอาดอก
โอ้ โอ้
โอ้ งามงามดอก
อ๋อ ดอกใหญ่เด้นี่
บานงามอยู่ ดอกนี้เพิ่นอยู่ในฮ่มนี่ เพิ่นก็เลยงามเนาะ ฝนตกใส่ก็เลยงาม เออ กระจายกระจายเลยพ่อพี่น้องจ๋า บ่ได้ออกเป็นหมู่ ออกกระจายกันไป จิ้มเลย จิ้มเลย เร็วเร็วเร็ว เพิ่นมาแล้ว
มาแล้ว เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาแล้ว
อยู่ข้างใน โอ้ย หลายเด้นี่พี่ฟิล์มนะ น้องอิ๋วลุยเองดีกว่ามะ ทีแรกว่าบ่กี่ดอกก็เลยให้พี่ฟิล์มเก็บ <laughs> บัดนี้ส่องไปส่องมาแล้วหลายหลายพี่ฟิล์มเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นหากระจายกันป๊าดทางพี่
<laughs>
เดี๋ยวน้องอิ๋วมุดเข้าไปก่อนเด้อ
หมุนเอาเลยน้องอิ๋ว
น้องอิ๋วมุดก่อนเด้อ แป๊บนึงเด้อ เห็นไหม พี่ฟิล์มเนี่ยเข้ามาใกล้ๆ นี่ มันน่ะกระจายกันไปแต่ดอกใหญ่มากนะ มึงนี่
อ๋อ
ดอกบักใหญ่ ออกมานำกันบ่ได้จ้ะ มุดเข้ามาเก็บ <laughs> ตั้งกล้องเอาเด้อ
เข้าได้คนเดียว
พี่ฟิล์มเปิดถ่า เจอแต่กระจายกระจายกันไปเนาะ เจอละดอก ดอกนี้สวยมาก อยากเจอแต่แบบนี้น้องอิ๋ว ดอกใหญ่ สะออนดอกเห็ดจ้ะ ทางผม ป๊าด สะออนดอกเห็ดพ่อพี่น้อง ย่างเลาะไปเลาะมาก็ได้หลายอยู่เด้นี่พี่ฟิล์ม
แม่นอยู่
เขี่ยเบิ่งดู มีแม่ทางผู้ไปเบิ่งแล้วบ่
ไม่มีแล้วครับ
บ่มีแล้วเนาะ ย่างเบิ่งอีกก่อนจ้ะ ฝนตกจ้าพี่น้อง น้ำท่วมป่าเห็ด <laughs> เบิ่งดูนี่ ไหลถาดๆ เลย โอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง หมานข้างทาง
ข้างทางอีกแล้วครับ
ให้พี่น้อง น้องอิ๋วบอกคำเดียวเลย ข้างทางพุ้นพี่ฟิล์ม ขาวๆ ข้างในพุ้น แม่นหมดเลย สวยมาก
ทางยากเข้าไปเอาเลยน้องอิ๋ว
มา มาพี่ฟิล์ม เอาข้างหน้าก่อน
ครับ
น่าสิหมู่เดียวกันกับเมื่อกี้นี่แน่ๆ เลยเนาะ เพิ่นสายเดียวกันจ้ะ
แม่นอยู่ครับ
เห็ดชนิดนี้เพิ่นสิออกเป็นสาย โอ้ย เอาแบบ โอ้ย
อยู่แน่มาขาวจั๊วะ
แม่น โอ้ย
ขาวจั๊วะกับจวดๆ น้องอิ๋ว เบิ่งพุ้นน่ะน้องอิ๋วมือสั่นดีใจคักครับ
เบิ่งออกเลยเนี่ย
แม่นครับ ดีใจได้เห็ดปู เห็ดปวก
ป๊าด พี่น้องหลายคักอีหลี ขาบักใหญ่ นี่จ้ะ น้องอิ๋วโทรแม่ติ๊กมาหานำกันเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังมา เดี๋ยวถ้าน้องอิ๋วเจอเพิ่มอีกแหละ จั่งฮ้องเพิ่นมาเก็บนำ นี่จ้ะ ขาวจั๊วะเลยเนาะพี่ฟิล์ม
แม่นครับ
เห็ดน่าสิเริ่มออกเมื่อคืนนี้ ตรงไหนที่ออกประมาณแบบทุ่มหนึ่งแบบนี้ ตื่นเช้ามากะบาน แต่ตัวใดที่ยังจุ่มๆนี่แสดงว่าหากะพ้นดินหว่างอันนี้ หว่างตัดแจ้ง
ใหญ่เร็วเนาะ
จุ่มๆก็มี หมู่เดียวกันแต่ว่าเห็นบ่ มีทั้งจุ่มทั้งบานเลย หัวใจสิวาย มาออกข้างทาง ทุกหมู่เลย แต่ละหมู่ที่เราเจอในคลิปนี้ ข้างทางล้วนๆ นี่จ้ะ ขาวจั๊วะเลย
ว้าว
ฟ้าวฟ้าว เมื่อกี้นี่ อันนี้ จอดรถอยู่รถล้ม ป๊าด บ่แม่นหยัง ดินทรุดพี่ฟิล์มเนาะ
แม่นครับ
ฝนตกแล้วจ้ะพี่น้อง จอดอยู่ตั้งนาน
บ่เป็นหยังหลาย ติดแต่ขี้ตม
ตาอีต้น นะ เบิ่งขาเห็ด ดอกงามแท้
ขึ้นเป็นแถวเลยเนาะ
เป็นแถวเลย
โอ้ ดอกนี้ไหม
ประเด็นคือข้างถนน
แม่นครับ น้องอิ๋วนี่มีแววหมานข้างถนนหลายหลายรอบแล้วครับนี่
วาสนากับข้างถนน
<laughs>
มีวาสนากับข้างถนน
เต็มมือเลย
ป๊าด เต็ม 10 ให้เท่าใด ให้ 11
<laughs>
ดอกใหญ่
ปาดขา
นี่สิ สองดอกสุดท้าย หมู่นี่ ต้องย่างเลาะเบิ่ง เพื่อสิเป็นสาย เพื่อเจอสายเพิ่มๆ โอ้ นี่ อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะ ไป มาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้ะ นี่ ดอกงามๆ มื้อนี้ยอมรับเลยว่าเจอแต่งามๆ น้องอิ๋วหามักรุ่นนี้ ให้บานจักหน่อย เพราะว่าเป็นหยัง มักกินดอก <laughs> บ่ค่อยมักกินก้าน แต่จริงๆ แล้วเห็ดปวกบ้านเฮาหั้นก้านก็หวาน ดอกก็หวาน สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง หมานขนาดเลย หมานกระโตข้างทาง
หมานแต่ข้างทาง
เจอทีเดียวสามหมู่ แต่ว่าเจอแต่ข้างทางแล้วจ้ะ ไป ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะพากันไปเลาะต่ออีกเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์ม แล้วก็ครอบครัวอีสานพอกระเทินด้วยจ้ะ ในการทำคลิปต่อไปในเด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ